โดฟลามิงโก
โอ้ทำไมกัน
อะไรวะนั่นน่ะไม่จริง
เออ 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 เออ
ถอยไปถอยไป ทำไมแกถึงอยู่ที่นี่โดฟลามิงโก
ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกัน
อะไรวะเนี่ย
อะไรวะน่ะกูฟังไม่รู้เรื่องกูฟังไม่รู้เรื่อง
เรื่องเลย
แต่ไม่ไปกูไปเกินเลยเดี๋ยวกูโดนตูดแหกอีกเอ้ย
มีที่ให้หนีได้ที่ไหนล่ะพวกนี้เราอยู่ในกรงนกนะ นี่เราโดนซัดมาตูมซะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยฮะ เสียงอะไรวะนั่นน่ะ ใช้แรงดีดเพื่อกระเพื่อมบนฟ้าได้อย่างนั้นเหรอ overheat ชิ
ไลโนชไนเดอร์
ตู้
อย่างยืด
ตรู
มีใครมาอีกแล้วอ่ะ
ไอตัวใหญ่เตะเดียวฟามิงโกปิวไปอีกแล้วอ่ะ
โอ้โห what is that what is that โอ้โห volleyball
No, it's not volleyball, it's the basketball.
บอยเล่นเฮียอะไรกันนั่นน่ะบอย
อะไรเนอะเจ้านั่นเด้งเหมือนลูกบอลเลยโอ้โห
รุ่นพี่ลูฟี่โคตรอ้วนเลย นั่นอะไรนะท่าใหม่มาแล้วเจ้า นี่แกรู้หรือเปล่าว่านี่เป็นเรื่องที่สุดยอดขนาดไหนเนี่ย การที่ได้มายืนในช่วงเวลาอันมีค่านี่เนี่ยมันล้ำค่าสุดไปเลย ตัวสั่นไม่หยุดเลย
มองไม่เห็น